รถไฟขบวนที่ 251 นะครับ เป็นรถธรรมดานะครับ ชั้น 3 ต้นทางธนบุรีปลายทางประจวบคีรีขันธ์นะครับกำลังเข้าจอดสถานีรถไฟบ้านโป่ง ขบวนนี้นะฮะ ผู้โดยสารสามารถที่จะนั่ง ไป ลงที่สถานี รถไฟชะอำได้นะครับ เพราะว่า
มีความลงใจขึ้นลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสภาพท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เรียบร้อยนะครับ
ขบวนนี้ จอดที่สถานีรถไฟชะอำสำหรับใครที่ต้องการไปเที่ยวทะเลนะฮะก็สามารถที่จะนั่งขบวนนี้ไปได้นะครับ
รถ เป็นรถ
ค่ารถไฟก็เพียง 25 บาทนะฮะชั้นธรรมดานะครับ
ธรรมดาขบวนที่ 251นะครับต้นทาง ธนบุรีสุดปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ
ขบวนนี้จะจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่งแค่1 นาทีนะครับ
ส่วนที่251นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารสถานี
ขบวนนี้เมื่อออกจากบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีรถไฟ
นครยมคอสังวรโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ
นครชุม คลองตะคด โพธาราม เจ็ดเสมียน เป็นสถานีต่อไปครับ ฝากติดตามช่องหน่อมไหนชาแนลด้วยนะครับ
ท่านสารโปรดทราบท่านสารรอกันโดยสารรถธรรมดาขบวนที่254นะครับต้นทาง หลังตัวต้นปลายทางสถานีธนบุรีนะครับวันนี้รถราชาเมื่อกำหนดเวลาเดิมประมาณ60 นาทีนะครับแล้วการสถานีบ้านโป่ง